ทุกคนตอนนี้ เราอยู่ที่งานวัดหรือเปล่า โอ้งานบุญคุณลานที่อำเภอคำม่วงนะครับ โอ้คิดถึงจังเลยอ่ะ นี่มีปลาเป้าด้วย บิงโก โอ้ยมียิงปืนด้วย
หมายเลข19เนาะหมายเลข19เนาะ
เดี๋ยวจะยิงปืนบ้าง โอ้เพนสีก็มี เพนสีก็มี มีกระต่ายด้วย โอ้น่ารักจังเลย ยังไงชิงช้าสวรรค์ยังไง ขึ้นไหม ต้องขึ้น ขึ้นเลย ขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้ว เราต้องเหงาเบอร์ไหนถึงสามารถจะขึ้นชิงช้าสวรรค์คนเดียวได้ ไป ไปเลยพี่ ไป ดู โอเคคนเดียว กี่รอบอ่ะ เราจะอยู่คนเดียวอย่างนี้อีกกี่รอบ แต่ตอนนี้คือโยกมากเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีใครนั่งด้วย เป็นการเที่ยวงานบุญคูณลาน ที่สนุกคนเดียว ไม่แน่ใจว่างานจะอยู่ถึงวันไหนแต่ว่าเหงา <laughs> ไป ไปหมุนไปอีกรอบ ยาวไป หมุนประมาณ100รอบครับ ไปรอบที่101หยุดแล้วแต่หยุดอยู่ข้างบน ลงยังไงก่อน เปิดเลยเปิดแล้วเดินลงเลยนะจ๊ะ อ๋อไม่ใช่เพราะว่ามีคนขึ้นอยู่ข้างล่างเขาต้องจอดก่อน ลงแล้ว โยกไปโยกไป โยกไป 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 สั่นด้วยสั่นอีก น้อง อีกกี่รอบหมดหรือยัง โอเคหมดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เหงาแหละดูออก โอเคต่อไปอะไรดี ยังไงมาหมุนไหม โอเค ถามก่อนผู้ใหญ่เล่นได้ไหม อันนี้พี่ขึ้นได้ปะ ไม่ได้เหรอให้แต่เด็กเหรออ๋อโอเคขอบคุณครับ โอเค รู้เรื่อง ขึ้นไม่ได้ให้แต่เด็ก ต่อไปอะไรดี บิงโก สักหนึ่งตาหน่อย
ค่อยดูค่อยดูค่อยลุ้นนะฮะค่อยดูค่อยลุ้นนะฮะ
เดี๋ยวจะไปเอาตุ๊กตาก่อน
ค่อยดูค่อยลุ้นนะ
ถ้าไม่ได้ตุ๊กตาก็ อาจจะไม่ได้เดี๋
มาเลยนะมาจับเลยนะมาจับเลย
ยวมาเล่นใหม่ หนึ่งที่ หนึ่งที่ พี่เอาตาหนึ่งเท่าไหร่ครับ
5 ใบ 20 บาทครับ
เอา5 ใบครับ พี่ครับ โอเคมา เริ่มเลย อุปกรณ์เรา มี5 ใบ เดี๋ยวเลือกก่อน เขาให้เลือก5 ใบ โอเค มา อุปกรณ์เรามี ตัวเลข แล้วก็ฝาขวดเบียร์ <laughs> เอาไปเดี๋ยวรอเขาเรียกว่าจะเอา เลขอะไรว่ามันจะออกตัวไหนบ้าง มารอดูกัน
เสียงไหน หมายเลขแรกเลยจ้ะหมายเลข3จ้ะหมายเลข3 มีรางวัลเลยไหมจ้ะหมายเลขตัวต่อไปล้วงมันขึ้นมาล้วงมันขึ้นมา
หมายเลข 3 มาแล้ว
หมายเลขตัวต่อไปใกล้ๆไม่เป็นไร2หลัก2เบอร์จ้ะหมายเลข12หมายเลข 12 หมายเลข12จ้า
โอ้ ย 12เอ้ย12 12จะบิงโกไหม
หมายเลขตัวต่อไป2หลัก2เบอร์วางทันไหมลูกวางทันไหมหมายเลข19หมายเลข19หมายเลข 19 จ้า
19 โอ้ย19
หมายเลข19บิงกันแล้วหรือยัง
โอ้
ยังไม่บิงยังไม่บิงไปกันต่อไปกันต่อ
เฮ้ย 19 19
หมายเลข19นะจ๊ะหมายเลข19อ้าวจกอีกลูกหน่วยให้หนึ่งหน่วยให้หนึ่งหน่วย
โอ้ 20หน่อย 20 หน่อย โอ้20หน่อย20หน่อย
หมายเลขตัวต่อไป2หลัก2เบอร์จ้ะเห็นอยู่2หลัก2เบอร์จ้ะหมายเลข23หมายเลข 23หมายเลข23ดิ้งดิ้งดิ้งยกยกยกไม่ยก
โอ้ย 23โอ้ 23
ทำไมจะยกค้างทำไม วางทุกอันวางทุกอันแล้วเมื่อไหร่จะบิงไม่ยอมวางอ่ะ
23โอ้ย20ให้สักที
หมายเลข13ป้ากลายบิงโก
5 ใบไม่บิงโกเลย ทำไม20ไม่มา ตัวเดียว
12 21 13 14แล้วหมายเลข10จ้า บิงกี่บ้านบิงกี่บ้าน
โอเคไม่มี
นั่นนะอยู่ข้างหลัง
กับ ไปเกมอื่น
เอาบิงสองบ้านบิงสองบ้านจะ
โอเคไปเกมอื่น
อ้าวรอบนี้เอาไงดีจับแต้มเหรอ
ไม่บิง โอ้ยยิงปืนดีไหมอ่ะ
ในแต่ละรอบเราจะมีรางวัลออกแค่1ชุดเท่านั้นนะจ๊ะจับแต้มจากคนไหนได้แต้มมากคนนั้นได้รางวัลนะจ๊ะ
ยิงปืนดีไหม
สมาชิกน้อยเนาะสมาชิกน้อยลูกซื้อน้ำนะผมมาซื้อน้ำ
ลองดู จัดไปจัดไป โอเค
หวาย 17 17 17
ยิงปืนกัน มา50 บาท เดี๋ยวรอจ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง ไป มาเรามายิงด้วยกัน ยิงด้วยไหม ยิงด้วยกันไหม เนี่ยพี่ซื้อให้เนี่ย เอาของพี่ได้ เห็นไหม <laughs> สีฟ้า ว่าไง ไม่โดนไปตัวฟ้าไป ไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาให้มันโดนเอาให้มันโดน เอาตัวไหน ตัวไหน เดี๋ยวตามสเต็ปไป โอ้เนี่ยเราต้องเล็งอย่างนี้นี่เนี่ย ยื่นมือไปข้างหน้าเนี่ย เนี่ยต้องอย่างนี้ เอา ยื่นไป
เอ้ยดูซะ
<laughs> ลั่นก่อนลั่นก่อนไป ต้องยื่นใกล้ๆแล้วก็นิ่งๆก่อน ไปสอนเขาอีก <laughs> มึงเจอ ตัวฟ้ายังไงตัวฟ้า หันหลังใส่อีกหันหลังใส่อีก ลั่นก่อน ดู ตัวฟ้ายังไงหันหลังเหรอ ยังหันอยู่ถ้าไม่ได้ไม่กลับแล้ววันเนี้ย ยิง เยี่ยมเยี่ยมเอาอีกเอาอีก นี่ตัวนี้ว่าไง ว่าไง โหวันนี้สนุกมาก สนุกมากจริงๆไม่ได้มาเดินงานแบบนี้นานแล้วแล้วยิงปืนอย่างนี้ปกติจะมายิงกับเพื่อนนะ ยิงกับเพื่อนแบบจะสนุกมาก โอ้เดี๋ยวไม่มีโอกาสเดี๋ยวมาอีก ต้องมาเดี๋ยวยิงปืนต่อละ เจอกัน